กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรง แก้มก็แดงน่ารักนักหนา เป็ดไก่ไข่นมเนื้อหมูปูปลา กินแล้วแกร่งกล้าเติบโตว่องไว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่จ๋ากันอีกแล้วนะคะ แต่แต่วันนี้คุณครูพี่จ๋าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูพี่จ๋ามากับพี่ลิงของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะพี่ลิง สวัสดีค่ะเด็กๆไหมคะ อ่าวันนี้นะคะ พี่ลิงรู้ไหมคะวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะอ่าวันนี้คุณครูพี่จ๋าและพี่ลิงจะมาเล่านิทานให้กับเด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอยากฟังกันไหมเอ่ย อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฟังนิทานจากคุณครูและพี่ลิงกันเลยนะคะ ไปเลย เรื่องลิงน้อยชอบกินผัก เรื่องโดยบุปผา ภาพโดยบุปผา ลิงน้อยชอบกินผัก เพราะผักนั้นดี มีประโยชน์มากมาย ลิงน้อยชอบกินแครอท เธอชอบกินแครอทเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินผักกาด เธอชอบกินผักกาดเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินฟักทอง เธอชอบกินฟักทองเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินมะเขือเทศ เธอชอบกินมะเขือเทศเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินหัวไชเท้า เธอชอบกินหัวไชเท้าเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินมะเขือยาว เธอชอบกินมะเขือยาวเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินพริกหยวก เธอชอบกินพริกหยวกเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินเห็ด เธอชอบกินเห็ดเหมือนฉันไหม ลิงน้อยชอบกินผัก กินผักอร่อยจัง กินแล้วร่างกายแข็งแรง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูเรื่องอะไรนะคะ อ่าลิงน้อยชอบกินผักนะคะ ค่ะในเรื่องนี้มีผักอะไรเอ่ยเด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้งั้นเรามาดูกันอีกรอบนะคะว่ามีผักอะไรบ้างอ่า หนึ่งมีแครอทอ่าเด็กๆเคยกินแครอทไหมคะ เคยและเด็กๆชอบไหมคะ ชอบแครอทอร่อยมากๆเลยนะคะอ่าต่อไปนะคะคืออะไรเอ่ย ผักกาดผักกาดนี้เอาไว้ทำกับอะไรเอ่ยได้บ้างแบบ แกงแกงจืด แกงจืดอะไรแบบนี้เด็กๆชอบใช่ไหมคะอ่าผักต่อไปนะคะ เด็กๆลองทายดูสิเอ่ย คุ้นๆไหมคะ ฟักทองอ้าวฟักทองใช้ กินอะไรบ้างทำกับข้าวอ่าแกงฟักทอง แกงเลียง ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นของหวานก็ได้นะคะ เด็กๆชอบไหมเอ่ยชอบใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะมะเขือเทศเด็กๆชอบกินไหมคะ ชอบมะเขือเทศอร่อยมากๆเลยนะคะ กินแล้วผิวพรรณเราจะผ่องใสนะคะ อ่าต่อไปผักอะไรเอ่ย หัวไชเท้าเด็กๆชอบกินไหมคะ อร่อยมากๆเลยนะคะอ่าพ่อแม่บางคนชอบเอาไปทำกับข้าวผัดกับข้าวนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าเอาไปทำน้ำซุปก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปอะไรเอ่ยคะเด็กๆมะเขือยาวเด็กๆชอบกันไหมเอ่ยอ่าเด็กๆบางคนก็ไม่ชอบนะคะ มันมีรสฝาดนิดนึง แต่ว่าอร่อยนะครูบอกเลยกินกับน้ำซุปอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่าผักต่อไป พริกหยวกเด็กๆชอบกันไหมเอ่ยอ่าไม่ชอบพริกกันเหรออ่าเด็กๆอร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ทำข้าวผัดให้กินนะคะ ใส่พริกหยวกลงไปอร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เห็ดเด็กๆชอบกินเห็ดไหมคะอ่ามีเห็ดอะไรบ้างเอ่ย เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูอ่ามีเห็ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆชอบกินเห็ดไหนกันคะ เห็ดเข็มอ่าเห็ดเข็มใส่ในไหนคะเด็กๆ แกงจืดก็ได้ ไข่เจียวก็ได้นะคะ หรือว่า ซุกี้นะคะ เด็กๆชอบกินซุกี้ไหมคะ เพราะว่าซุกี้มีผักมากมายเลยนะคะ ชอบกินกันใช่ไหมคะอ่าผักต่อไปนะคะ อ่าผักต่อไป หมดแล้วอ่าผักของเรามีทั้งหมดแปดชนิดนะคะ เด็กๆมีหนึ่งแครอทสองมะเขือเทศสามพริกหยวกสี่อะไรคะ ฟักทองห้า เห็ดหก หกอะไรเอ่ยคะ อ่าเด็กๆจะไม่ได้เดี๋ยวคุณครูไปเปิดดูให้นะคะ มีอะไรบ้าง หก อ่าเด็กๆ แล้วผักทั้งหมดของคุณครูมีกี่อย่างคะ เรามานับพร้อมๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง แครอท สอง ผักกาด สาม ฟักทอง สี่ มะเขือเทศ ห้า หัวไชเท้านะคะ หก มะเขือยาว เจ็ด พริกหยวก อ่า และแปด เห็ดนะคะ ผักของเรามีทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกันนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างเอ่ยคะเด็กๆ นิทานสนุกกันใช่ไหมคะ ค่ะนิทานของคุณครูนะคะ จะส่งเสริมทักษะทางด้านการสังเกต สองนะคะ ทักษะการสำรวจ สาม ทักษะการเปรียบเทียบ สี่ ทักษะการ ตั้งคำถาม และ ห้า ทักษะการตัดสินใจค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ สนุกกันใช่ไหมคะ อ่า พี่ลิง สนุกไหมเอ่ยนิทานของคุณครูพี่จ๋า สนุกใช่ไหมคะ อ่า ถ้าสนุกแบบนี้ไว้โอกาสหน้าคุณครูจะนำนิทานสนุกๆมาอ่านให้ฟังกันอีกนะคะ แต่วันนี้เวลาของคุณครูและพี่ลิงก็หมดลงแล้ว ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย